สวัสดีครับ วันนี้ห่างหายจากการทำคลิปไปนานนะครับ เดี๋ยวจะทำฟักทอง คนใต้เรียกน้ำเต้าน้ำเต้าเดี๋ยวจะเชื่อมเชื่อมน้ำเต้าก่อนคลิปนี้ ก่อนจะเชื่อม อ่าเราต้องหั่นมันน้ำเต้า เดี๋ยวจะเอาอันนี้ได้ปูนแดงมา เพราะว่าเดี๋ยวต้องการไม่ให้น้ำเต้าเนี่ย เวลาเชื่อมมันเละเราก็ใช้ปูนแดงในช่วยในการ เขาเรียกแช่ แช่ปูนแดงลงในน้ำปูนแดงตอนที่เรา นี่เตรียมนะครับปูนแดง ใช้มือขยำนะ อ่านี่แช่น้ำ เชื่อม ซื้อมาลูกจากตลาด โอ้โห ลูกนี้นี่สองโลนะ เดี๋ยวนี้ เกษตรกรยิ้มได้เลยนะ ก็ขายในตลาดที่ไปซื้อมาเนี่ยก็ขายกิโลละ สามสิบห้าบาท อืม แช่ไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมงนะ
ขั้นตอนการ อ่าเชื่อมฟักทอง ใส่น้ำเข้าไปก่อน สัก เอาสักหนึ่งลิตรก่อนเนาะ ลิตรครึ่งลิตรครึ่งขวดนี้ลิตรครึ่งนะฮะ ตามด้วยเกลือ เอาสัก เอาแค่นี้พอ
หนึ่งกิโล
พอ หวานเจี๊ยบแล้วแค่นี้ครึ่งโลอีกครึ่งโลเก็บไว้ ควักทองไปเลย เชื่อมฟักทองขั้นตอนต่อไปก็นี่ให้ท่วมน้ำท่วมมันก่อน นะ ปิดฝาอ่ะรอแป๊บนึง อันนี้เคี่ยวไว้ อันนี้ ฟักทองสุกแล้วแต่รอน้ำแห้งสักนิดหนึ่ง น้ำที่เคี่ยวไว้แห้ง ตอนนี้เคี่ยวน้ำตาลได้ ได้ที่แล้วได้ที่แล้ว เดี๋ยวลองชิมดูก่อน
อ่ะร้อนนะ
เมื่อกี้ใส่น้ำตาลใส่เกลือไปแล้ว นะลองเคี่ยวดูว่ารสชาติเป็นยังไง
เศร้าเศร้าซอยซอย
ได้ได้ได้กินมากไม่ได้ฮะเดี๋ยวเบาหวานนะเบาหวานนะ นี่ ฟักทอง ฟักทองเชื่อม บางคนถ้าชอบก็หาไอ้กะทิสดสดมา กินกับกะทิสดใส่น้ำแข็งเย็นๆร้อนๆอย่างนี้อร่อยมากๆเลยโอเคครับเดี๋ยวดูคลิปต่อไปว่า กิตติจะทำอะไรขนมหวานอย่างต่อไปครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ